และของดีได้มาเปิดตัวและก็สร้างโอกาส ให้ชาวบ้านชาว คนเก่าๆที่ผ่านมาแล้ว
ที่เคยรับอยู่แล้วเปิดร้านอยู่แล้วครับ
ที่ที่อยู่ตัวแล้วเราก็ไม่ต้องเราจะเน้นรายใหม่ ๆ เข้ามานะครับ
อ่า
อันนี้ก็คล้ายๆกับเป็นการส่งเสริม
ครับ
ให้ ชาวระยองได้ประกอบการ
เอารายใหม่เจ้าใหม่
นะฮะ
นะ
เดี๋ยวถามรายละเอียดของ
อ่าโอเคโอเค
นะฮะอันนี้
อ่ะแต่อุบไว้ก่อน
อันนี้เพราะว่า
อุบไว้ก่อน
พอ
ก็สวัสดีทุกท่านทั้งหัวหน้าส่วนนะคะ แล้วก็ร้านค้าที่มาร่วมงานที่เข้ามาร่วมที่
สนามกีฬาซึ่งเป็น อยู่ในความดูแลของอบจระยองอยู่แล้วนะครับสำหรับเรื่องสถานที่เนี่ยเราเราพร้อมอยู่แล้วนะแต่เมื่อกี้ได้รับทราบข่าวจากท่านสำหรับงานของพาณิชย์สำหรับเทศกาลอาหารอร่อยเนี่ยไม่ไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่าสถานที่เรามีตานะอันนี้เราเราไม่กังวลสถานที่จอดรถเราสะดวกสบายนะฮะนะก็เป็นกังวลว่าช่วงนี้ช่วง
การเจ้าของผลิตภัณฑ์ก็ชื่นใจอ่ะใครชอบอันไหนหยิบอันใดหยิบได้เลยนะฮะ อ่าถ้าลองพูดว่าหยิบอันนั้นอะไรนะเป็นผักทอดไหนอยากได้อะไรเดี๋ยวผมหยิบให้อ่ามีสาคู มีขนมไทยนะฮะ แน่นอนนะครับนี่ผู้แต่เขาถือของโปรโมทให้เราเลยนะผู้ประกอบการเอาภาพนี้ไปเคลมแปะฝาบ้านฝาร้านได้เลยนะเออว่าของฉันน่ะรองผู้ว่าจับแล้วนะเออท่านรองอ่าอบตก็จับแล้วนะนะผู้ใหญ่ในองค์การนะครับของภาครัฐเอกชนจับหมดแล้วเอาที่จะใกล้ที่สุด
เตรียมหนีเตรียมหนี
เพิ่งจัดไปก็ต้อง
จะเทแล้วบอกนะ
เดือน
เอายัง
ดังนั้นจัดโปรแกรม
เอาที่หลบหน่อยเอาที่หลบไปทางนี้หน่อยเออ
ดูให้ดี
นั่นแหละ
ไปอาบน้ำไปสะเดาะเคราะห์
เธอเธออย่ามาทางนี้เธอหลบกล้องเนี่ยเออเธอหลบกล้อง
เรื่องอาหารเนี่ยนะ
เดี๋ยวเรามารอดูไฟลุกกัน
และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับของการแถลงข่าวนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งมิติที่เราได้เห็นหนึ่งมุมนะครับ
โอ้
ของจังหวัดระยอง
ยังยังยังผมแล้วพร้อมยังพร้อมยัง
เองก็ทำงานร่วมกับเอกชนและได้รับความสนใจนะครับทั้งนี้นะครับขอเสียงปรบมือให้กับแขกรับเชิญของเราทุกท่านบนเวทีด้วยครับ เดี๋ยวช่วงต่อไปจะเปิดโอกาสให้สื่อมวลชนนะครับสอบถามนะครับนะ ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับหน่วยงานภาครัฐเอกชนที่จังหวัดหรือแม้กระทั่งหน่วยงานจากเอกชนใครมีคำถามอะไรยกมือถามได้เลยเดี๋ยวทีมงานเอาไมค์ให้นะครับพี่สื่อมวลชนหรือว่าคนที่เข้ามาร่วมงานเชิญเลยครับ ได้เลยครับ แล้วก็บางส่วนของเองนะฮะสื่อเวทีเดี๋ยวได้สัมภาษณ์ตรงที่ท่านอยู่นะครับที่นะ
ถ้าคนระยองแต่บ้านเราเป็น
เผื่อมีคำถาม
น้ำพริกกะปิเนาะ
ท่องเที่ยวก็ได้หรือจะเป็นเรื่องของอาหารการกินหรือจะเป็นในแง่ของเศรษฐกิจในการวางแผนในปีหน้าจะมีอะไรมีไฮไลท์อะไรนะครับ
ราดกะทิหน่อยนะ
โอ้
ต้องทวงให้ทันนะครับ
ดังมากเขาพยายามแย่งซีนเรานะฮะผมตะโกนไปดังไปเนี่ยไม่รู้ว่าร้านไหนผมต้องไปตามรอแต่วันนี้อินฟลูเอนเซอร์มาด้วยมากันหลายคนเลยเดี๋ยวช่วยโปรโมทให้นะครับอ่ะถ้าไม่มีนะครับทุกท่านครับตอนนี้ผมต้องขอเชิญทุกท่านนะครับมาถ่าย
ไปได้ไกลทั่วโลก และอีกอย่างหนึ่งทีมงานนักศึกษาทางทีมงาน
คราวที่แล้วก็จัดงานผลไม้ก็เจอฝนตกค่อนข้างหนักนะ
แต่ก็รับมืออยู่สบายเลย
เอาอยู่ครับ
อ่า
ตรงนี้ก็
ครับ
ทีก็ได้เห็นอาหารอร่อยๆหลากหลายนะฮะก็คิดว่าที่มีบูธอยู่ตรงนี้ก็คิดว่า ทางรองผู้ว่าเคยทานไหมผักกระเช้า
เคยไหมฮะท่านรองว่าเคยใช่ไหมครับ
แกงส้มผักกระเช้า
อ่าต้องเคย
เป็นเมนูหลักของทุกท่านก็จะได้ไปเจอกันที่ งานนี้นะครับงานนี้ผักกระเช้าที่เป็นผักของทะเล
ผู้ประกอบการอาหารนะคะเรามีชมรมผู้ประกอบการอาหารจังหวัดระยองซึ่งเราอยู่ในทำงานกับทางหอการค้านำเรียนเป็นที่ทราบว่าจริงๆแล้วเราเติบโตมาและเดินหน้ามาเนี่ย ที่ได้
นะครับน้องๆพี่อินฟลูเอนเซอร์นะครับที่ประชาชนนั้นคุยผลงานของเขานะครับจากทางโซเชียลมีเดียต่างๆโดยที่ต้องขอความร่วมมือนะครับให้น้องพี่ๆบรรดาอินฟลูเอนเซอร์นั้นอยู่ในงานได้เลยนะครับตอนนี้ทุกท่าน
เดี๋ยวนะพี่เดี๋ยวนะ